รองนายกรัฐมนตรีแสดงความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะสามารถอยู่ต่อได้จนครบเทอม สี่ ปี ระบุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่น่าจะมีเหตุการณ์วุ่นวายที่นำไปสู่การรัฐประหาร เผยประชาธิปไตยไม่ควรสะดุด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการวิเคราะห์กันว่าจะร้อนแรง กรณีกระแสข่าวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เตรียมจะเดินทางกลับประเทศไทย รวมถึงการแก้ไขปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในฐานะที่ดูแลด้านความมั่นคง รองนายกภูมิธรรม ระบุว่ายังไม่คิดว่าจะไปถึงขั้นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่จะเดินทางกลับไทย ยืนยันทุกอย่างต้องมีกระบวนการยุติธรรมและมีเหตุมีผล ส่วนจะเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่นั้น นายภูมิธรรมกล่าวว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกลไกและตามระบบ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่น
ธรรมดาของใครที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็คงอยากกลับบ้านไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่ากับบ้านของเรา แต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการยุติธรรม ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาโดยมีเหตุและผลแล้วก็มีสังคมมีกติกา มีกฎหมายยอมรับเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรม คุณยิ่งลักษณ์เคยถูกกล่าวหาเรื่องอะไรก็ต้องเคลียร์เรื่องกล่าวหาตรงนั้นให้ให้มันจบ